ร้านยูมารุช็อปร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์มไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Shinobi Life ทู และยังมีบริการรับกด spin ใน Coin Master อีกด้วย ถ้าหากสนใจลิงก์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year ตุ้มอ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมก็อยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมอยู่ใน map All Star Tower Defense นะครับผมทุกคนแล้ววันนี้นะครับทุกคนนะพี่นะครับก็จะมาสอนลงนะครับผมด่าน HunterXHunter นะครับทุกคนนะแบบโซโล่นั่นเองนะครับผมทุกคนว่าจะลงอะไรยังไงนะครับผมทุกคนนะก็มีวิธียังไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูนะครับผมสำหรับตัวละครนะครับทุกคนตัวละครที่พี่จะเอาไปนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมมี ดีโอนะครับผมทุกคนมีเนซึโกะโงกุลบูมาแล้วก็เจ้าเออร์วินนะครับทุกคนที่ผมจะเอาไปใช้เนาะก็ตัวประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากเอาโทกลับไปแตะไปแทนอ่าเจ้าดีโอก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาเจ้าตัวนี้ทุกคนมันชื่ออะไรวะผมลืมชื่อมันนะครับเออเดี๋ยวว่าตัวมันอยู่ไหนวะนี่ครับทุกคนเจ้าตัวนี้นะครับเออเนี่ยมีหน้าเนี่ยตัวมันชื่ออะไรนะตัวนั้นโทกะอันนั้นอะไรไม่รู้อะมากะแล้วมั้งน่าจะนั่นแหละมั้ง นะ <laughs> ครับทุกคนโอเคใช้แทนกันได้นะครับทุกคนนะประมาณนี้โอเคก็โงกุลก็ที่ผมใช้ก็คือว่า damage มันก็พอได้นะครับแล้วมันตีเป็น เอ โอ อี นะครับทุกคนแล้วมันก็ตีไม่เยอะเกินไปนะครับสำหรับโบลี่อันนี้ก็อาจจะได้เหมือนกันแต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันอัพได้ช้านะครับทุกคนสำหรับเจ้าโบลี่หรือทุกคนจะลองเอาตัวนี้ไปก็ได้นะครับทุกคนนี่ครับโซเงคิงนี่ครับตัวนี้ไปก็ได้นะครับอืมก็ประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับผมไปกันเลยโอเคทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมทุกคนนะก็เดี๋ยวเรารอเลยรอคลิปออกมานะมันจะเกิดตรงนี้นะครับทุกคนนะโอเคผมอาจจะทำช้าไปกว่าคนอื่นนะครับทุกคนก็ขออภัยด้วยนะครับอันนี้ก็มาบอกสำหรับคนที่แบบยังไม่ผ่านหรือยังไม่รู้วิธีนะครับอันนี้ก็ลงโซโล่นะครับง่ายๆชิวๆเลยถ้าใครมีตัวประมาณนี้ก็พอได้นะครับทุกคนนะหรือจะไม่มีเออร์วินก็ได้แต่ผมอยากให้มันแบบชิวๆไงถ้าอยากให้ชิวจริงก็ต้องมีเออร์วินนะครับทุกคนโอเคนี่ครับเดี๋ยวเราก็รอมอนออกมานะครับทุกคนตัวแรกผมให้ให้วางดีโอนะทุกคนตรงนี้นะครับทุกคนนะเห็นไหมถ้าเราวางนี้ปุ๊บมันก็จะแบบเสียระยะฟรีทุกคนเห็นไหมระยะจะเกินมาทางนี้กับตรงนี้นะครับให้เราวางประมาณนี้นะครับทุกคนเห็นไหมนี่นะครับผมประมาณนี้ครับผมอ่าเดี๋ยวกาก่อนกาก่อนนี่ปุ๊บแล้วก็ปรับเป็น strong นะครับผมถามว่าพี่ครับทำไมต้องวางตรงนี้ถ้าเราวางพวกตรงนี้นะครับทุกคนนะพวกตัววิ่งเนี่ยทุกคนเหมือนแบบเราจะตีไม่ทันมันนะครับทุกคนก็ให้มันมาช่วงตรงนี้เนาะเพราะมันจะหยุดวิ่งประมาณตรงนี้นะครับเพราะว่ามอนมันเหนื่อยนะครับผม <laughs> มอนมันเหนื่อย <laughs> มันก็หยุดวิ่งนะครับมันก็เลยแบบว่าต้องมาวางตรงนี้นะทุกคนโอเคครับแล้วก็รอมอนวิ่งเข้ามานั่นเองนะครับทุกคนเรา skip ได้ skip เลยนะครับช่วงแรกคือมันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวขนาดนั้นนะครับนี่เห็นไหมมอนเริ่มเดินแล้วครับคือมันเหนื่อยมาแล้วเอ้ยกูเหนื่อยแล้วเว้ยกูเดินดีกว่าเพื่อนๆนะครับโอเคนี่ครับเราปรับ strong ไปมันก็จะตีตัวที่เลือดเยอะนะครับนี่แล้วเราก็จะติดติดเลือดไปอย่างนี้เรื่อยๆด้วยทุกคนเห็นไหมครับสังเกตครับผมเนาะแล้วดีโอมันตีไกลนะครับนี่คือข้อดีนะครับโทกะมันจะตีใกล้อะไรประมาณนี้แล้วแต่นะครับโอเคแล้วก็วางนี่ไปครับบูมาไปนะครับตัวบินของ wave ที่ทุยตัวบินอะไรล่ะตัววิ่งของ wave ที่สองก็จะมาแล้วนะครับทุกคนนี่มาแล้วมาแล้วนี่วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะวิ่งปรึ๊บมาตรงนี้แล้วมันก็จะเหนื่อยตรงนี้เหมือนเดิม มันก็จะเหนื่อยตรงนี้เหมือนเดิมนะทุกคน มันก็จะแบบว่าเดินตรงนี้แล้วก็จะโดน ดีโอเราตีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไหวอยู่เลือดมันหกสิบ ดีโอเราประมาณเนี่ยครับสิบสาม แต่ว่ามันมันเหนื่อยตรงนี้ไง มันก็จะมีเลือดเออยังมีแบบช่วยนะครับ โอเค แล้วก็กด skip ไปทุกคนแล้วเราก็เตรียมตั้งนะครับโงกุลนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน เอ้ยจะอัพบูมาทันเปล่าฟรึบโอเคทันครับผมได้อยู่นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราก็เก็บเงินไปเรื่อยๆต่อไปแล้วก็ซื้อเจ้าโงกุลเลยนะครับทุกคนโอเค ตอนนี้เราก็ ให้ ดีโอนะครับจัดการกับพวกตรงนี้ก่อนครับโอเคครับผม มันอาจจะมีมอนที่แบบวิ่งมาชนบ้านเราบ้างนะครับทุกคนแต่ไม่ต้องไปสนใจนะครับช่วงแรกมันก็บ้านเราไม่แตกหรอกเลือดเราตั้งสามร้อยนะครับพวกนี้ก็แค่นี้เองวิ่งเข้าไปไม่เป็นไรนะทุกคนโอเคตอนนี้เงินขาดอีกห้าสิบครับเราจะได้เจ้าโงกุลแล้วทุกคนภาวนาให้มันรีบฆ่านะครับเออ ภาวนาให้มันรีบฆ่าได้โอเคครับผมใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วเราก็จะวางตรงกลางเลยนะครับให้มันครอบคลุมตรงทางโค้งนี้ทั้งหมดนะครับ โอเคครับทุกคนนี่ฟรึบตรงนี้นี่เรียบร้อยครับผมโงกุล damage นะครับเริ่มต้นของผมนะครับหกสิบสองนะพอเลเวลห้าสิบหกเนาะก็ตีได้นะครับได้อยู่นะทุกคนฟรึบหรือแรกๆปรับโงกุลให้เป็น strong นะครับทุกคนมันจะได้ตีตัวที่แบบว่าเลือดเขาเรียกว่าอะไรเลือดเยอะๆนะครับเพราะมันจะได้มาหารกับดีโอเอา <laughs> นะครับผมประมาณนี้มันเป็นแผนครับมันเป็นแผนนี่สวยครับดีโอ ทำดียิงดิโงกุลยิงดิเออนี่ครับทุกคนมันก็จะตีตัวเห็นไหมเห็นไหมมันก็จะค้าๆกันไปแบบนี้นะครับทุกคนประมาณนี้ครับผมนี่ น่าจะทันนะครับนี่น่าจะทันทุกคนเห็นไหมมันก็จะตีตัวเลือดเยอะนะครับเห็นไหมครับทันครับผมเห็นไหมเป็นไงสบายชิวๆ ตัวสุดท้ายเออตายนะครับแล้วเราก็เก็บเงินอัพโงกุลเลยนะทุกคนนะนี่เก็บเงินโอเคเดี๋ยวเราเก็บเงินครับให้มันตายอีกตัวก่อนโอเค ตายดิเพื่อนตายโอเคตายแล้วอัพโงกุลครับระยะก็จะเพิ่มนะตอนนี้ก็จะคุมทางโค้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะประมาณนี้นะครับผมโอเคเห็นไหมมันก็จะมีตัวหลุดบ้างนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยเลือดเก้าเนี่ยหลุดไปอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปปล่อยไปนะครับทุกคนเราไม่ต้องไปสนใจมากนะครับเดี๋ยวมันจะเขาเรียกว่าไงมันจะแบบกังวลเฮ้ยกลัวไม่ผ่านกลัวนู้นกลัวงี้นะครับโอเค skip ไปเลยนะครับผมแล้วเรานะครับต่อไปนะครับเราจะเก็บเงินซื้อเจ้าเนซึโกะนะทุกคนนี่ก็ใกล้ได้แล้วนะครับสำหรับเจ้าเนซึโกะโอเคได้แล้วนะครับเราก็ตั้งเนซึโกะประมาณนี้นะทุกคนประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลยหรือตรงนี้ตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ก่อนลืมลืมตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนตรงนี้เออเห็นไหมทุกคนครับมันจะมีเจ้าพวก powerful มาแล้วนะครับทำไมผมถึงอัพโงกุลนะครับเพราะว่าเราต้องป้องกันพวก powerful ด้วยนะครับทุกคนนะช่วงแรกก็แนะนำให้อัพโงกุลนี่นำกว่าเพื่อนเลยนะครับอัพไปประมาณขั้นสองขั้นสามนี่จะดีเลยนะครับทุกคนโอเค skip เลยครับเอาเงินต่อเพื่ออัพโงกุลนะครับผมอัพให้มันเป็น เอ โอ อี จะดีมากเลยนะครับอ่าหกร้อยนะใกล้ได้แล้วครับใกล้ได้แล้วเดี๋ยวพอมันตีเป็น เอ โอ อี เดี๋ยวผมจะปรับเจ้าโงกุลเป็น first นะครับทุกคนนะตอนนี้พวกนี้ก็เลือดที่ค่อนข้างก็จะหนักอยู่นะครับเริ่มหนักแล้วแต่เรามีเจ้าเนซึโกะครับไม่ต้องกลัวนะครับแล้วผมอัพมานะผมเลเวลห้าสิบห้านะครับทุกคนการอัพเวลตัวละครใครบอกไม่สำคัญนะครับสำคัญมากๆนะครับ damage ในเกมนี่ก็ขึ้นอยู่กับการอัพตัวละครด้วยทุกคนเอาละโงกุลเริ่มไม่ one shot แล้วทุกคนเริ่มไม่ one shot แล้วยังไม่ต้องซีเรียสสำหรับเจ้าโงกุลนะครับตอนนี้เรายังไม่ต้อง skip นะทุกคนเห็นไหมเราที่เราจะอัพโงกุลด้วยเพราะว่ามันจะมีพวก powerful สองออกมาด้วยนะครับเห็นไหมทุกคนโอเคครับผมฟรึบโทกะก็จะตีฟรึบสวยครับ ใกล้แล้วทุกคนฟึบโทกะโทกะจัดการดิเออเราอัพโงกุลทุกคนฟึบนะครับอัพอัพโงกุลแล้วเรารีบปรับเป็น first เลยนะครับเอ้ยเอ้ยพลาดพลาดปรับเป็น first โอเคครับผมตรงนี้อาจจะดูแบบรันทงรันทดหน่อยก็ใจเย็นนะครับทุกคนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบนะครับอันนี้ต้องหาสมดุลก่อน <laughs> หาสมดุลให้มันก่อนนะครับก็เราก็เก็บเงินไปเรื่อยๆทุกคนจังหวะนี้เก็บเงินไปเรื่อยๆเลยนะครับโอเคเราจะตั้ง ดี โอ อีกตัวนะครับผมทุกคนประมาณตรงนี้นะครับโอเคตั้งอีกตัวแล้วปรับ strong นะครับปรับ strong เลยโอเคเนื่องจากตัวเดียวอาจจะตีไม่ทันนะครับทุกคนเราก็เลยต้องตั้งอีกตัวเพื่อให้มันช่วยกันตีนะครับผมโงกุลก็ตีเป็น เอ โอ อี ครับผมไม่ต้องห่วงทุกคนตรงนี้โอเคครับนี่เรื่อยๆครับแล้วเราก็จะตั้งแบบว่าพวก ดี โอ เรื่อยๆตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับแต่เราต้องอัพเนซึโกะก่อนเพื่อให้มันระยะกว้างขึ้นนะครับเออประมาณนี้ทุกคนโงกุลก็ตีไปครับเห็นไหมเนี่ยพอดี damage พอดี powerful สอง อัพโงกุลฟึบโอเคสบายครับนี่ตัวแอร์มาแล้วมีโงกุลครับไม่ต้องกลัวทุกคนสบายชิวๆโงกุลคั่วหมดเห็นไหมเมื่อกี้โงกุลเริ่มตีตรงนี้นะครับแล้วมันเริ่มย่นมาแล้วเริ่มมาตรงนี้แล้วต่อไปก็จะตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้แล้วพอบอสมาก็ฟรึบมาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม <laughs> หยอกเล่นนะครับหยอกเล่นทุกคนเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้หมดก็น่าจะสบายแล้วครับเคลียร์ทุกคนเรา skip นะครับเพื่ออัพเนซึโกะนะทุกคน skip เพื่ออัพเจ้าเนซึโกะนะครับผมให้เป็น damage สองร้อยเนาะ โอเคตรงนี้หมดแล้วครับเดี๋ยวก็โงกุลก็จะมาจัดการเจ้าโคเนอร์ตรงนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวพอเก็บเงินตรงนี้ได้เนี่ยเราจะไปอัพเจ้าบูมาเลยนะครับเพราะบูมาตอนนี้ให้เงินเราน้อยมาก ดูดิทุกคน wave ละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทไม่พอกินพี่หรอกครับเออเอาแล้วโคเนอร์จะแยกแล้วทุกคนมันจะแยกแล้วแยกแล้วครับฟรึบโอ้โหแยกแล้ว แต่ไม่เป็นไรเรามีเนซึโกะนะครับทุกคนเราไม่ต้องกลัวอะไรอยู่แล้วเนซึโกะเราตีแรงนะครับเออมีโงกุลช่วยอีกแรงหนึ่งไม่ต้องกลัวทุกคน โอเคครับสวยครับแล้วโงกุลก็จะเก็บตรงนี้นะครับบรึบ ดูดิเก็บบรึบแล้วก็อีกตัวนี้บรึบตรงนี้นะครับชิลครับทุกคน โอเคหมดแล้วครับโอเคเราก็จะมาอัพเจ้าบูมานะครับรออีกประมาณสิบสองบาททุกคนนี่ครับโอเคอัพบูมานะครับเอ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคนเริ่มมาแล้วนะครับประมาณ wave หกนี่ต้องมีประมาณนี้นะครับให้ได้นะทุกคนโอเคไหมประมาณนี้นะครับนี่ครับสังเกตทุกคนโงกุลนะครับจะเริ่มมาตรงนี้แล้วนะครับนี่สบายแล้วเห็นไหมโงกุลมันจะเลี้ยวมาทางนี้แล้วนะครับผมประมาณ wave นี้นะโอเคทุกคนมันจะเริ่มชิลนะครับจะเริ่มสบายนะครับเออวินนี่แนะนำให้ใช้ช่วงหลังๆนะทุกคนช่วงต้นๆนี่มันยังไม่ต้องใช้เพราะ damage ยังเริ่มพอนะครับแต่หลังๆนี่มันเริ่มไม่พอโอเคเราดูตัวด้วยนะครับนี่เห็นไหมมันมี powerful มาเราไม่ต้องกลัวนะพวกนี้เราจัดการได้อยู่แล้วนะครับเงินตอนนี้เราก็มีพันหนึ่งเรากั้นใจอัพบูมาดีกว่าทุกคนกั้นใจอัพบูมาให้มันให้เงินเราประมาณเก้าร้อยนะครับเพราะบูมานี่ผมก็อัพมานะเลเวลห้าสิบเจ็ดนะถ้าตันนี่จะเป็นอะไรที่ดีมากถ้าเราอัพบูมาตันนะทุกคนอย่าลืมไปหาอัพกันด้วยเด้อไม่ใช่บูมาเอ้ยมันไม่ได้มี damage ไม่ต้องอัพอัพนะทุกคน damage มันไม่จำมันไม่มี damage ก็จริงแต่มันเพิ่มเงินแต่ละ wave นะครับโอเคทุกคนตอนนี้เงินพันห้าแล้วนะครับอัพปุ๊บ skip ปุ๊บเลยโอเค อัพปุ๊บ skip ปุ๊บเลยนะทุกคน ครับผมแล้วเราก็เตรียมเก็บเงินอัพเจ้าตัวนี้นะครับเตรียมเก็บเงินอัพเจ้าเนซึเกอร์แต่เราก็วางพวกนี้เพิ่มไปได้นะทุกคนเนี่ยวางเพิ่มไปเลยนะครับแล้วปรับเป็น strong ด้วยนะโอเคครับปรับเป็น strong ให้มันแบบละลายเลือดหน่อยนะครับโอเค ประมาณนี้ทุกคน powerful นี่ไม่ต้องห่วงนะครับเรายังมีเจ้าโงกุลที่คอยจัดการ powerful อยู่นะทุกคนนี่ประมาณนี้ครับผมคือ wave นี้มีโคเนอร์ทุกคนอย่าเพิ่ง skip นะครับมีโคเนอร์นี่อย่าเพิ่ง skip นะเพราะว่าโคเนอร์เนี่ยค่อนข้างเลือดที่จะเยอะเดี๋ยวมันจะมาวุ่นวายตรงนี้นะทุกคนที่ผมตั้งเนซึโกะตรงนี้เพื่อให้มันมันตีตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะอีกตัวก็จะมาตั้งประมาณนี้นะทุกคนเนซึโกะมันจะได้แบบว่าโดนช่วงวงตรงนี้ด้วยนะครับโอเค เงินใกล้ สองพัน แล้วทุกคน ใกล้ละใกล้ละ เคฟสองพันเราอัพเนสโกะเบ้งทุกคนเห็นไหมวงก็เริ่มขยายแล้วครับ โอเคเริ่มเพิ่มอาณาเขตนะครับผมโอเคประมาณนี้ทุกคนเริ่มแล้วเริ่มแล้วฟรึบเห็นไหมพวกตัวแอร์ตัว powerful เราไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเรามีเจ้าโงกุลเนาะทุกคนโหระยะมาถึงนี่เลยนะครับไกลนะค่อนข้างไกลนะครับโอเคตายครับผมอ่ะ wave นี้ก็จะจบที่ตัวแอร์กับ powerful นะครับเดี๋ยวมันเคลียร์พวกนี้ก่อน <laughs> มันมีพวกนี้มาทุกคนโอเคอัพประมาณสองทุกคนแล้วก็จัดเนซุโกะอีกตัวครับผมวางตรงนี้นะครับวางไปฟรึบตรงนี้นะครับนี่วางประมาณตรงนี้นะทุกคนโอเคครับผมรอรอครับรอรอเวลาอย่างเดียวรอเวลาใช้ตังอัพนะครับอืมก็สร้างบูมาตัวเดียวก็ประมาณนี้แหละแต่จะสร้างอีกตัวก็ได้นะครับทุกคนแล้วแต่ทุกคนนะครับแต่ว่าผมเลือกที่จะสร้างดีไหมวะตั้งดีกว่าผมตั้งดีกว่าทุกคนโอเคแล้วอัปเกรดครับโอเคครับผมเฮ้ยตอนนี้ตัวโคนแตกแล้วใช่ปะโอเคโคนแตกเรา skip เลยฟึบอัพเงินเด้งเด้งโอเคครับผมแล้วก็อัพตัวนี้ไปเลยนะครับโอเคได้อยู่เห็นไหมทุกคนมันก็จะประมาณนี้แหละค้าๆกันไปประมาณนี้นะครับอันนี้ผมลงก็เป็นด่านสุดท้ายนะทุกคนนะเป็นด่านสุดท้ายเลยนะครับอันนี้ด่านเนี้ยนะเป็นด่านที่หกเลยของด่าน Hunter x Hunter นะครับโอเคจัดการเนซุโกะแม่งสุดจริงนะครับกวาดแกว่งมือแล้วก็แบบ skill โคตรแรงหรือถ้าใครคิดว่าโงกุลทำงานหนักก็อัพพวกนี้ก็ได้นะทุกคนแบบอัพให้มันตีพวกตัว powerful นะครับแล้วแต่ทุกคนนะครับอันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผมแต่ผมก็ต้องอัพอะเพื่อเพื่อให้แบบว่าผ่อนผ่อนภาระโงกุลหน่อยนะครับโอเคโงกุลจัดการเก็บสามตัวไปฟึบสวยครับโอเคครับผม skip เลยนะครับมันไม่มีอะไรแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเก็บเงินอัพตัวนี้อีกนะครับหรือว่าจะอัพบูมาก่อนก็ได้นะครับผมผมเลือกที่จะอัพบูมาโอเคตอนนี้บูมาผมจะไม่อัพเป็นขั้นสุดท้ายนะเพราะว่ามันจะใช้เงินเปลืองเกินไปนะครับทุกคนอันนี้เรื่องจริงนะ <laughs> ผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยเรื่องจริงนะครับผมจะไม่อัพนะครับโอเคมีตัวโคนมาอีกแล้วนะครับทุกคนฟรึบเราเก็บเงินนับให้ได้ สองพันห้าร้อย อัพตัวแรกให้เต็มนะครับทุกคนนะเพราะว่า damage ตัวแรกเนี่ยมันจะแบบพุ่งเลยนะครับมันจะแรงกว่านะโอเคทุกคนใกล้ได้แล้วทุกคนโอเคครับอัพปุ๊บดูทุกคนบึ้มวงเห็นไหมทุกคนวงมันจะเริ่มเทิมเลยนะครับแล้ว damage เป็นหกร้อยนะผมเลยเลือกที่จะอัพตัวนี้ก่อนถ้าอัพตัวนี้ก็ damage ก็ขึ้นมาเป็นแค่ประมาณสามร้อยกว่านะครับอันนี้มันน่าจะคุ้มกว่านะทุกคนหรือเราจะเก็บอัพเจ้าบูมานะครับให้มันตันเลยก็ได้เพราะมันให้เงินรอบละ สองพัน เลยนะทุกคนแต่นี้ก็แล้วแต่คนด้วยนะครับแต่ผมไม่น่าจะอัพว่ะเพราะผมเอาเออร์วินมาไงทุกคนกลัวไม่พอนะครับแต่ถ้าใครไม่เอาเออร์วินมาแล้วก็ buff อันนี้อัพไอ้เจ้าบูมาเนี่ยให้เป็นขั้นสุดท้ายนะครับแล้วก็เอามาซื้อเจ้าเนซุโกะแล้วอัพก็ดีเหมือนกันนะทุกคนเอออันนี้แล้วแต่ step คนแต่ step ผมเอาเออร์วินมาครับเพื่อความ chill โอเคทุกคนตอนนี้ตัวโคนแตกออกเป็นเสี่ยงๆแล้วนะครับแตกออกเป็นสามตัวแต่ไม่เป็นไรครับพอดีว่าตัวผมไหวอะครับโทษที skip เลยครับ แล้วก็อัพนี่ครับ ปึ้ง โอเค สวยครับโอเคเงินก็มา สองพันสองร้อย นะครับ จะได้จะอัพเต็มอีกตัวแล้วนะผม นี่ขอกั้นใจอัพไอ้นี่หน่อยละกัน ให้มันเบาภาระโงกุลนะครับ โอเค จะได้ตี powerful ได้นะครับ สวยครับ เดี๋ยวโงกุลก็จะหันไปตีตัวนี้ เห็นไหม เป็นไงล่ะ step มันเป็น step ทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอ skip อีก wave เลยนะครับทุกคน โอเคเงิน สามพัน นะ อัพดีกว่าผมอัพดีกว่าว่ะ ช่วงนี้ฉิวตัง อัพดีกว่า โอเคครับผมเงินมา สามพัน อัพอีกตัวปึ้ง ประมาณนี้ทุกคน เออเฮ้ย เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไหวนะครับ มันไหวนะ ธรรมดามันไหวผมก็เลยคิดที่จะอัพเจ้าบูมาเลยดีกว่านะทุกคน เพราะว่าเราจะได้แบบเอาเงินมาอัพพวกนี้นะครับ จะได้แบบสบายต่อ wave ต่อ wave นะครับผม wave ต่อไปจะได้สบายทุกคน เห็นไหมมันก็ยังสบายครับ เห็นไหมนะทุกคนมันสบายนะครับ มันชิล แล้วเราก็เดี๋ยวเก็บเงินอัพเจ้าตัวนี้เลยละกัน มี wave ให้ skip แต่มีโคนมา ยังไม่ต้อง skip นะทุกคน มีโคนมานะครับ เนซึโกะเราจะไหวไหมเดี๋ยวเรามาดูกันทุกคน เออ เนซึโกะนี่มัน god มาหลาย patch แล้วนะทุกคน <laughs> แม่ง god มาเยอะแล้วอะแต่แบบว่ามันแบบว่ายังไม่โดนแบบยังไงดีอะยังไม่แบบไม่มีใครคิดที่จะไม่ใช้มันอะทุกคน เพราะเนซึโกะนี่เป็นตัวที่แบบว่าดีมากๆเลยนะ ความคิดผมนะครับ คือมันดีมากๆเลย อยู่มาหลาย patch แล้วเราอะเมื่อไหร่จะตก meta บ้าง <laughs> โอเคทุกคน โอ้โหแยกมาสี่ตัว คิดว่าคิดว่าวิ่งไปได้ก็ลองวิ่งดู นี่คำพูด สักพักไม่วิ่งไปเข้าเรียบร้อยครับ จบเกม <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นครับเคียบตัวโคนตายครับ skip เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็อัพเบ้งนะครับผม เออเป็นไงเงินเด้งครับ แล้วก็เอาเนซึโกะอีกตัวครับวางตรงนี้ อัพ อัพ เออ เห็นไหมทุกคน เริ่มสบายแล้วครับ เริ่มชิลแล้ว อัพอันนี้นะครับ แล้วก็อัพ ขออัพหน่อยแล้วกัน ปกตินี่ผมไม่ค่อยอัพเลยนะตัวพวกเนี้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มวางเออร์วินนะครับ เออร์วินที่ผมจะวางก็จะเป็นตรงนี้นะครับ โอเค ประมาณตรงนี้นะ อัพห้าร้อยโอเค อีกพันหนึ่งนะครับ skip เลยแล้วกันนะทุกคน เพราะว่ามันชิล โอเคครับผม ฟรึบ แล้วเราก็ตั้งตรงนี้อีกตัวหนึ่งฟรึบ อัพ เบ้ง เบ้ง นี่ครับ คือผมจะเอาให้โดนเนซึโกะนะ โงกุลนี่ผมไม่ค่อยเน้นสักเท่าไหร่นะครับผม เออ เพราะว่าเนซึโกะเนี่ย damage จำเป็นนะครับ ผมเลยจะเน้นที่เนซึโกะเนาะ โอเคครับผม โอเค สองพันห้าร้อยแล้วทุกคน เราอัพอีกตัวเลย เบ้งอย่างนี้นะครับทุกคน โอเคครับ มามันเริ่มมาแล้วเราก็เริ่ม buff นะครับ หนึ่ง สองนะครับ นี่ครับ damage เราก็จะประมาณพัน พันขึ้นเลยนะทุกคนนะ มันก็จะแบบตีพวกนี้สบายนะครับ อันนี้มันก็พันสี่สบายอยู่แล้ว นี่ครับ พวกนี้ตัวบินยิงสวยครับ ถ้าเราอยากให้โงกุลโดนเราก็มาตั้งตรงนี้นะทุกคน เนี่ยเราก็มาตั้งตรงนี้นะครับ แรกๆก็มาตั้งตรงนั้นเลยนะครับ ถ้าอยากให้โดนเนาะ มันก็ได้นะทุกคน เพราะว่าระยะเนี่ยเห็นไหมมันเหลือนะครับ แล้วก็มาตั้งโงกุลตรงนี้ก็ได้นะครับผม อันนี้เป็นความผิดพลาดของพี่เองนะทุกคน เออร์วินถ้าวางได้ผมแนะนำให้วางสองตัวนะ เพราะว่ามันจะได้สลับกันทุกคนเข้าใจ feel สลับปะ สมมติ buff นี้หมดปุ๊บ จะได้เอาอีกตัว buff อะไรเงี้ยทุกคน เออเห็นไหมมันเป็น step step อีกแล้ว <laughs> มันเป็น step อีกแล้ว เนซึโกะแนะนำวางได้ประมาณสี่ตัวเนี่ยครับ เพราะว่าเงินมันก็พอๆประมาณเนี้ยทุกคน สี่ตัวนี้ก็อยู่แล้วครับ เห็นไหม มันก็ไม่มีตัวไหนที่จะแบบหลุดเข้ามาถึงนี่นะครับ เห็นไง ผมบอกแล้วโดนบ้านช่วงแรกๆโดนไปนิดเดียวไม่เป็นอะไรนะครับ ไม่ต้องซีเรียสทุกคน อัพเนซึโกะอีกขั้นหนึ่งครับ มีตัวโคนมาจะยังไม่ skip แล้วกัน เพราะว่าตัวโคนนี้เลือดน่าจะแน่นนะครับ หมื่นสามแตกออกมาสี่หมื่นแน่เลยว่า <laughs> เสียวมันแตกออกมาแล้วสี่หมื่นนะทุกคน โอเคเราจะ รอ buff เออร์วินครับ buff ตอนที่มีคนเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ โอเค ใกล้ละ โอเค buff เลยครับ เบ้ง เบ้งครับผมโอเค buff แล้วครับ damage ขึ้นพันปรึบอือสวยครับ มันก็จะหายหายไปประมาณนี้นะทุกคนเห็นไหมครับงอโอเค up อีกนะครับ up ตัวนี้อีก ปึ้ง ตัวโคลนก็มันก็ลำบากแหละถ้าเจอโคลนแบบเนี้ยอืมทุกคนแต่ว่ามันไม่มีอะไรสถานดิวอยู่แล้วโอเคไหวครับเห็นไหมทุกคนสบายสบายเลยนะครับปรึบกด skip ไปเพราะว่าไหวอยู่แล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวรอเงินเด้งแล้วก็ขายบูมาทิ้งเลยนะครับ โอเคเงินเด้งแล้วเราขายบูมาทิ้งทุกคน ขายทิ้งครับแล้วเราเอามาซื้อเออร์วินครับทุกคนตรงนี้ ปึ๊บอีกหนึ่ง up up ตรงนี้แล้วก็วางเออร์วินตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเราดูวงอยากให้โดนโงกุลใช่ไหมดูวงตรงนี้มาตรงนี้ up หนึ่งสองโดนไหม โดนครับสวยครับนี่ทุกคนแล้วเงินเราก็เหลือนะครับอืมฟึบเนี่ยเห็นไหมเหลืออีกแล้วก็จะวางโงกุลอีกตัวก็ได้นี่แล้วก็แล้วก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ แต่ผมเลือกก่อนว่าจะวางอะไรเนซึโกะอืมเนซึโกะก็ได้นะ ความจริงโอเคเนซึโกะดีกว่านะครับ up up โอเคครับผม เห็นไหมทุกคนมันสบายครับผมถ้าเราแบบมีหลักการก็จะชิวๆเงี้ยครับมาเลยไม่เคยกลัวแล้วนี่ wave สุดท้ายแล้วไม่กลัวครับมาดิมาดิขอให้มาเดี๋ยวจะ buff ตัวแรกทุกคน มาแล้ว โอเคครับผมรอรอ รอมาเข้ามาเยอะๆก่อนค่อย buff นะครับ เห็นไหมมอนก็จะเลือดประมาณนี้ทุกคนห้าพันนะครับ ห้าพัน <laughs> buff เลยครับผมห้าพัน buff เลยครับรออะไรอ่ะ โอเคครับผมอันนี้ยังไม่เต็มนะครับ damage ก็เลยไม่ขึ้นพันเห็นไหมทุกคน damage ห่างกันครึ่งๆเลยนะครับ เออก็คือมันต้องแบบต้อง up อะจริงอันนี้คือในสโกะเคเวลห้าห้านะ damage พันสองครับถ้าเองคิดดูถ้าเลเวลแปดสิบจะเท่าไหร่อือน่าจะสุดนะครับโอเคใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวหมดเราก็จะ buff ขึ้นต่อเลยนะครับโอเค buff ขึ้นต่อเลยทุกคนฟึบโอเคครับผมนี่โดงโงกุลด้วย โอเค up เบ้งประมาณนี้ทุกคนก็อยู่ตัวแล้วนะครับถ้าเงินเหลือก็เอามา up โงกุลก็ได้ให้มันแบบ damage แรงขึ้นนะทุกคน บอสมาแล้วบอสมาแล้วมาดีมาดีไม่ได้เฟี้ยวนะบอสเดี๋ยวพอ buff อันนี้มันใกล้หมดแล้วทุกคนเห็นไหมน่าจะใกล้หมดแล้วครับเดี๋ยวเรารอ buff ตัวนี้ต่อนะครับ กด buff ไว้เลย โอเคครับผมมาแล้วฟึบ โอเคนี่ครับเราก็จะ buff ต่อเนื่องเลยนะครับ เอาดิ buff ดี buff ดี buff ดี เฮ้ย bug เหรอ หรือว่าไงทำไมเมื่อกี้มันมีขึ้นวะหรือผม bug วะทุกคน ไม่นะ bug แน่เลย โอ้ my god ไม่เป็นไรนี่ทุกคนบอสเลือดสี่หมื่นที่จริงเราปล่อยอย่างนี้มันก็ไหวนะครับทุกคนถ้าปล่อยอย่างนี้ก็ไหวนะ จริงๆความจริงปล่อยอย่างนี้ก็ไหวนะครับ แต่รู้สึกว่าเออร์วิน bug ไงไม่รู้ <laughs> โอเคครับผม ตีปุ๊บ damage ฟรึบโอ้โหเข้าเยอะเข้าเยอะ เยอะเยอะเยอะก็บ้าแล้ว <laughs> หยอกเยอะทุกคน ถ้าเรา buff เนี่ยสบายเลย เอา bug เอาเรียบร้อยครับ bug โอเคครับ buff ฟึบ ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมเนซุโกะ damage พันสองหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวแล้วก็ประมาณ damage ประมาณหกพันนะครับ ตีรอบหนึ่งอ่ะทุกคนดู หายฟรึบเห็นไหมสบายทุกคน หายอีกฟรึบ เห็นไหมทุกคนครับ ชิวๆครับตานี้หลอมๆไป อืม แต่ว่าเออร์วิน bug อืมแก้ด้วยนะครับ เออเออร์วิน bug ฟรึบ up ต่อทุกคนเห็นไหม buff ต่อเลย สบายแล้วครับ โอเค ตานี้ชิวๆ จี จี easy game จัดการมันเนติโกอีกทีเดียวปรึบ หวดหมดนะครับผมเป็นยังไงทุกคนเป็นไงบอกแล้ว ชิวๆนะครับผมด่านนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ Hunter x Hunter เนี่ยโอเคนะทุกคนนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนมีประโยชน์ไหมทุกคนถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมแล้วใครไปถึงด่านไหนแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับก็ Merry Christmas นะทุกคนวันนี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยใครชอบก็ตามนั้นนะครับขอบคุณทุกคนมากเจอกันคลิปหน้า ตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม